นางเอกสาวช่อง 8 โพสต์เศร้า เปิดหวานใจซาร่าชัชยา ตัดพ้อแฟนหนุ่มนอกใจ ขอสิ้นสุดสถานะ แอนซีเรียมพร้อมดันประกบคู่ หลังจากที่มีเพจบันเทิงเพจดังเพจหนึ่ง ได้เมาส์ข่าวของนางเอกสาวซาร่าชัชยา ว่ากำลังปลูกต้นรักกับหนุ่มดีกรีนักฟุตบอลทีมชาติไทย แถมยังหุ่นแซบงานนี้ทำเอาหลายคนอิจฉาตาร้อน แต่ยังชื่นชมในความสวยของสาวซาร่า ถ้าจะเป๊ะขนาดนี้ยอมให้ก็ได้ ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นนางเอกดาวรุ่งน้องใหม่ของช่อง 8 นี้เอง ซึ่งน่าสนใจเป็นพิเศษ เพราะกว่าจะมาเป็นนักแสดงดาวรุ่งได้ก็ไม่ง่ายเลย และครั้งนี้จะพาไปรู้จักกับเจ้าตัวให้มากขึ้น ล่าสุดซาร่าชัชยา แฟนมิกกี้ นักบอลทีมชาติ โพสต์เศร้า ล่าสุดปิดคอมเมนต์แล้วทำเอาแฟนคลับงงไปตามกันทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวช่อง 8 ซาร่าชัชยาเจริญจานหวานใจแข้งทีมชาติ มิกกี้ปฐมพล เจริญรัตนาภิรมย์สาเหตุที่ทำแฟนคลับเป็นห่วง ก็เพราะโพสต์ล่าสุดของสาวซาร่าดูเศร้าๆ และยังพูดถึงความรักว่าหากจบแล้วขอให้บอกกันไม่ใช่นอกใจ จนแฟนคลับเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในโพสต์ล่าสุดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของซาร่า @ซาร่าชัชญา เธอได้โพสต์ภาพที่มีข้อความพร้อมแคปชั่นหัวใจสีขาว โดยข้อความดังกล่าวมีใจความดังนี้ รักเดียวใจเดียวคือคุณสมบัติพื้นฐานของการรักใครสักคน หากวันหนึ่งที่หมดรักและไม่อยากไปต่อให้ลองพยายามให้เต็มที่อีกสักครั้ง แต่ถ้ามันยังไม่ไหวก็แค่บอกกันตรงๆ และจงหยุดรักไม่ใช่นอกใจ ก่อนหน้านี้มีชาวเน็ตและแฟนคลับ ต่างก็ส่งข้อความแสดงความห่วงใยไปถึงสาวซาร่าในกล่องคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นเกิดอะไรขึ้น AFF ปีที่แล้วมีข่าวคบกับ AFF ปีนี้เหมือนจะไปไม่รอดแล้วหรอ นี่แหละนักฟุตบอลไทย จริงอย่าปล่อยให้คนของคุณเศร้าในเมื่อคุณไม่รักเขาคนเดียว จงเด็ดเดี่ยวเลือกใครสักคน เลือกให้อยู่ด้วยกัน และเลือกให้ออกจากชีวิต แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าซาร่าจะปิดกั้นไม่ให้แสดงความคิดเห็นใดๆ รวมถึงซ่อนคอมเมนต์ทั้งหมดไปเรียบร้อย จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ เพิ่มเติมจากทั้งซาร่าและมิกกี้ งานนี้สาวซาร่าจะเศร้าเฉยๆ หรือมีมูลให้เศร้า คงต้องติดตามกันต่อไป